รีวิว iPad Air ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้เป็น Gen 6 นะครับ แล้วก็ชิป M2 หน้าจอ 11 นิ้ว แล้วก็เรามาพร้อมปากกา Apple Pencil ด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำการ unbox กล่องให้ดูนะครับ เราจะ unbox นะคะเปิดแล้ว ปึ๊บ โว้ว ปึ๊บ อุ้ยสีสวยมากเลย นี่ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สั่งสีม่วงมา แล้วก็มีสลักด้วยตรงนี้ โอเค สวยมากเลย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ามันมีรอยอะไรหรือเปล่า สีม่วงสวยมากเลย นี่ แล้วก็เขาจะให้ ของมาเป็น สายชาร์จ นี่สมัยนี้นะคะเขาเป็นสายชาร์จแบบถักแล้ว แต่ว่าดีนะ อันนี้เป็นสายถักมันดูแบบว่าดูไม่น่าจะขาดง่ายอ่ะ เพราะปกติมันเป็นสายพลาสติกใช่ป่ะ โอเค อันนี้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะแกะ Apple Pencil นะครับ อันนี้เป็น Apple Pencil Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค ต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยใช้นะจ๊ะ Apple Pencil เนี่ย อ่ะ อุ้ย อุ้ย จะสลักชื่อด้วยตรงเนี้ย เดี๋ยวจะค่อยๆแงะออกมา นี่ไง อุ้ย นี่มีคำว่า Jaew Vaew นี่ตรงนี้น่ารักอ่ะ อันนี้คือเราสลักมาด้วยนะครับ นี่ อุ้ย น้ำหนักกำลังดีเลย แต่มันค่อนข้างหนักถ้าเทียบกับดินสอนะ โอเค ถ้าเทียบกับดินสอ น่าจะประมาณปากกาครับ ที่น้ำหมึกเยอะมาก อุ้ย ไม่เคยใช้เลยอันเนี้ย เราไม่เคยใช้จริงๆ เพราะว่าไม่เคยซื้อ iPad ตั้งแต่รุ่นแรกเลยครับ iPad Air รุ่นแรกเขายังไม่มีปากกามาเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลือกภาษาแล้วก็ภูมิภาคของเราก่อน นี่เราอยู่ภูมิภาคอะไรอ่ะ เนื่องจากจบการศึกษามานานมากเลยค่ะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วย ภูมิภาคอะไรอ่ะ น้องต้องเลือกภูมิภาคอะไรเนี่ย
ไทยแลนด์ไง
อ๋อโอเค ไทย ตอนนี้นะคะฝนกำลังตกฟ้ากำลังจะผ่าเราแล้ว ค่าเริ่มต้นละกัน แล้วก็ดำเนินการต่อ รอนิดนึงนะคะ รอก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน เรากดไปก่อน ใช้ลายนิ้วมือของคนใช้รหัสผ่าน ตรงนี้หรอ ปั๊บเราก็ตั้งรหัส iPad เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะซิงก์กับตัว iPhone ของเราไว้นะคะ เพราะว่าข้อมูลจะได้ตรงกัน เริ่มต้นเลย ว้าว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา Apple Pencil ของเรา ปึ๊บ เฮ้ย ตาละ มันขึ้นอย่างนี้ด้วย ไม่เคยใช้เลยครับ เดี๋ยวนะ ยังไม่เคยใช้เลย ขอดูนิดนึง โอ้ย ตรงนี้ โอเค แล้วมันไม่หลุดหรอ ดู ลองบีบ ยกบีบ
ไม่ดีขึ้นมาเลย
บีบ อ๋อ
ไม่ได้
บีบ อ๋อ อุ๊ยตาย บีบแล้ว ลองเขียนข้อความ อุ๊ยตายลายมือน่าเกลียดมาก ว้าย มันอ่านไม่ออก <laughs> เล่นใหม่นะจ๊ะ โอเค โอเค อุ๊ยลายมือน่าเกลียดมาก เอ้ย อ่านออก โอเค ดำเนินการต่อ อุ๊ย ปากกาก็ติดตาม GPS ได้หรอ โอเค ไฟล์มา Apple Pencil อย่างนี้หรอ โอ้ เผื่อเราลืมนะ เพราะว่าเราชอบลืมมากเลย เราคิดว่ามันน่าจะหายแน่ๆ เราต้องกดไว้ดีแหละ เสร็จสิ้น เสร็จแล้วเราก็จะเอาแหนบไว้ก่อน ตรงนี้ ปึ๊บ อุ้ยตายแล้วมันจะเป็นรอยไหมคะเนี่ย ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ อุ้ยตาย อุ้ยจอมันขนาดพอดีเลยอะ พอดีเลย เวลาเล่นอะ ตรงเนี้ย อุ้ย พอดีเลยค่ะ มันแบบ มันโอเคอะ มันสวยมาก มันพอดีมือเลยค่ะ มันไม่ใหญ่เกินไปครับ ก่อนหน้านี้เราเคยลองตัว 15 นิ้วมันใหญ่มาก อ๋อ 10 โอเค ตอนนี้เราเคยลองตัว 13 นิ้วมันใหญ่แบบใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่เกินไป มันไม่หนักมากนะ แต่ว่ามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะเอามานั่งเล่นอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้น้ำหนักค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ไม่หนักมากด้วย เราจะเอามาเทียบให้ดูในตัว iPad Air รุ่นแรก จะซื้อแต่ตอนอยู่ประมาณมัธยมครับ แทน อันนี้คือรุ่นแรก Air รุ่นแรกเลย จากนั้นก็ไม่ซื้ออีกเลยมั้ง สภาพน้องยังอยู่ได้นะคะ เพราะว่าผ่านการแตกแล้วก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีก เปลี่ยนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราลองยกเทียบกันดู 2 อัน นี่ โอเค นี่ 2 รุ่น เดี๋ยวเราให้ดูตรงข้างหลังด้วย นี่เราต้องวางไว้กับผ้าก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้วางมันไปเลย เพราะว่ามันเน่าแล้ว คือความเร็วความช้าเนี่ยต่างกันแบบเยอะมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันนานแล้วอะ มันหลายปีมากแล้ว ตรงนี้มาถึง Gen 6 แล้ว ก็ตัวนี้ได้ชิป M2 ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะ อันนี้ 9.7 นิ้ว อันนี้ 11 นิ้วนะครับ อันนี้ก็เล็กกว่า แต่น้ำหนักอะ หนักกว่านิดนึง อันเนี้ย โอเค เราเบิกตัวน้องคนใหม่แน่นอน น้องจะมาช่วยชีวิตในการเก็บอุปกรณ์ของเรา นี่น้องเหมียวนะคะมาช่วยในการเก็บของเพราะว่าจะเป็นคนที่เรียกว่าดูแลของไม่ดีหรือว่าอะไรก็ได้ เพราะว่าเราชอบทำหน้าจอแตก โอเคเราชอบทำ iPad ตกมากเลยครับแล้วก็จะเอามาใส่ไว้อย่างนี้ ปึ๊บ ใส่ไว้แล้วเราก็ปิดอันนี้ไว้ใส่พวกสายชาร์จอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ปิดไว้เวิร์บอุ้ยขนาดพอดีเลยอะโอเค แล้วก็หิ้วน้องอย่างนี้ น่ารักอ่ะอันนี้ซื้อมาแบบใน แอปส้มนะครับราคาแบบน่ารักใครอยากได้ไปดู link ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวเราปัก link ไว้ให้สำหรับอุปกรณ์ป้องกันตัวชิ้นต่อไปมี2ชิ้นนะคะมีตัวนี้เคสกันกระแทกตัวนี้แต่เคยใช้มันคล้ายๆกันตัวนี้ตอนที่ซื้อโทรศัพท์อ่ะ นี่ iPhone แจ๋วตกประมาณนับครั้งไม่ถ้วน แต่ว่าไม่แตกด้วยเราก็เลยลองเอาตัวนี้มาใช้ดูนะครับนี่เดี๋ยวเราประกอบให้ดูคิดว่าน่าจะทนมากเลยเราต้องใช้ iPad ที่แน่นหนาแบบนี้ค่ะเพราะว่าต้องการขอบหน้าหลังเพราะว่าแจ๋วทำตกบ่อยมากโอเคเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ดีมากโอเคเรียบร้อยเราใส่มาแล้วนะครับนี่ตัวนี้ ใส่มาเรียบร้อยแต่มันกันกระแทกน่าจะกันกระแทกดีนะแต่เราไม่สามารถเทการตกให้ดูได้นะคะเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดอะไรมาจะไม่มีเงินซื้อใหม่ด้วย เราไม่ได้มีสปอนนะครับ <laughs> อยากจะลองแบบจุ๊บแต่ก่อนที่เราจะใส่เคสจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะมีตัวนี้ฟิล์มกระจกฟิล์มนะคะมันมี3แบบนะเท่าที่แจ๋วรู้คือฟิล์มด้านฟิล์มเงาแล้วก็กึ่งเงากึ่งด้านพวกฟิล์ม
ไม่ใช่ ฟิล์มเงาฟิล์มด้านแล้วก็ฟิล์ม paper-like ก็คือเหมือนกับกระดาษเวลาขีดเขียนบนกระดาษ
เอาเหรอโอเคโอเคเอาใหม่3 2 1ฟิล์มมี3แบบนะคะฟิล์มที่เราจะติดอันเนี้ยคือเป็นแบบเงาแต่จริงๆแล้วมันจะมีแบบเงาแบบด้านแล้วก็มีแบบ paperlike นะคะสำหรับคนที่เขาเอาไว้วาดเขียนเป็นงานหลักเป็นพวกแบบเขียนวาดรูปทำเกี่ยวกับ artwork อะไรในเนี้ยส่วนแจ๋วเอามา stream เกมแล้วก็เน้นเอามาทำงานนะคะงานเกี่ยวกับการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องการสีที่ค่อนข้างตรงเลยหน้าจอคมชัดแจ๋วก็เลยเอาฟิล์มใสมาในการทำงานนะโอเคตัวนี้เป็นของโฟกัสครับ เดี๋ยวอันนี้จะให้พี่แอดมินติดให้นะเพราะว่าพี่แจ๋วติดเองไม่เป็นเหมือนเดิม โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูระหว่าง iPad 11 นิ้วแล้วก็ 13 นิ้วนะคะโอเคเดี๋ยวแจ๋วเอาขนาดมันยกขึ้นมาเทียบให้ดู เดี๋ยวดูจากด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังจะประมาณนี้ ด้านหน้าจะประมาณนี้ โอเค feeling การถือนะคะ ตอนนี้จะค่อนข้างเบาเลย ตัวนี้จะหนักหนักเลยอ่ะ เพราะว่าต้องเรื่องจอนะคะ จอเขาค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ตัวเนี้ย แต่เหมาะกับการดูหนังมาก จอเนี้ยจะบอกเลยว่าดูหนังสะใจมาก คือแต่ว่าจะเอามาใช้ในการ stream เกม แล้วเกมหลักที่ stream เป็น ROV ใช่ไหม เราลองเอาตัว 13 นิ้วมา stream แล้ว มันค่อนข้าง ใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วเรามาก เราจะให้ดูว่าเขาจะอยู่ประมาณนี้ แล้วมันเล่นยากฮะ เล่นยากด้วยขนาดที่มือเราแค่เนี้ย เดี๋ยวเราจะเปิดเป็น YouTube ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเห็นความแตกต่างของวิดีโอคร่าวๆเนาะ แล้วก็ตัว iPad เนี่ย คือหน้าจอเขาใหญ่ แล้วก็ดูแบบว่าดูเต็มตามากเลยค่ะ ส่วนตัวเล็กเนี่ยก็กระทัดรัดนะ แล้วก็ไม่แย่เลยเพราะว่าจอเขาเต็ม ตัวเนี้ย 13 นิ้ว แต่ว่าเหมาะกับการที่เอามาดูหนัง แล้วก็ วาดภาพ หรือว่าจะใช้พวกโปรแกรมตัดต่อเกี่ยวกับทำงานโดยเฉพาะค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะ แต่ว่าถ้าวาดรูปใช้ Apple Pencil วาดอย่างเงี้ย คิดว่าอันเนี้ยคือเหมือนแบบอันใหญ่ดีอะ มันวาดลงรายละเอียด detail ได้นะคะ ส่วน 11 นิ้วก็ไม่แย่เลย ด้วยข้อดีของเขาคือน้ำหนักเขาค่อนข้างบางเบากว่า ค่อนข้างเยอะเลยตัวเนี้ย พกสบาย พกสะดวกนะ เพราะว่าตัวนี้หนักเลย ถ้าพกจริงๆก็คือเหมือนพวกMacBook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราต้องเอากระเป๋าไปด้วยก็หนัก อันนี้ถือไปได้ ถือเล่น เดินเล่นได้ เล่นเกมได้ ก็ความสะดวกสบายต่างกัน ใช้คนละ option ได้ แล้วก็ตัวนี้วาดเขียนแต่ว่าคิดว่าพอได้นะ เพราะว่าถึงว่าบางคนสำหรับบางคนที่แบบอาจจะงบน้อยลงมา ก็ตัวเนี้ยเอา Apple Pencil วาดก็น่าจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองเข้าโปรแกรมไปวาดรูปให้ดู เราก็จะวาดนะคะ สมมติว่าวาดรูป พี่แอดมิน ปึ๊บ ก็พอวาดได้นะ ไม่ใช่วาดไม่ได้ มันก็วาดได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะสะดวกกว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ไม่ใช่คน สายเกี่ยวกับการวาดรูปโดยเฉพาะเดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราลองวาดดูนะ เหมือนเดิม มา อันนี้เดี๋ยววาดรูปพี่แจ๋ว ปึ๊บ อันเนี้ยจอมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่ดีมาก แล้วก็ถ้าสมมติว่าคนที่ใช้ฟิล์มที่เป็นอะไรนะ เรียกว่าอะไร
Paperlike
ฟิล์มที่เป็น Paperlike อะค่ะ น่าจะสัมผัสแบบการขูดขีด การวาด การระบายสีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย การระบายสีน่าจะโอเคนะ โอเค ส่วนจะไม่ใช่คนในวงการการวาดโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราจะใช้การตัดต่อ stream เกม เพราะว่าโทรศัพท์มันจอเล็กมาก แต่ว่าใช้ stream ROV ไม่ได้ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น map เลย แล้วก็ตัวละคร เราก็เลย คิดว่าตัวนี้เหมาะกับการเอามานั่งเล่นเกม ROV โอเคค่ะ ตัวนี้เป็น iPad M6 เฮ้ย เอาใหม่ 1 2 3 โอเค ตัวนี้เป็น iPad Air 6 ทั้งคู่นะคะ แล้วก็เป็นชิป M2 ทั้งคู่ จะต่างกันตรงที่ตัวนี้เป็นจอ 11 นิ้ว แล้วก็เป็นจอ 13 นิ้ว โอเค ส่วนความแตกต่างของเขาก็คือ 1 เลยขนาด แน่นอนอยู่แล้วว่าแตกต่างกัน 2 น้ำหนักตัวนี้จะค่อนข้างถือได้สบายพกพาได้นะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าด้วยจอของเขาใหญ่เนาะ คือแต่มันจะหนักค่อนข้างหนักเลยค่ะ อุ้ยตายร่วง เนี่ย ตอนนี้จะค่อนข้างหนักเลย ถ้าเทียบกับตัว 11 นิ้วจะให้ความรู้สึกเหมือน น่าจะเหมือน iPad mini อะ แต่ iPad mini น่าจะเบากว่านี้เยอะเลยค่ะ แต่คิดว่าตัวนี้ถือพกพาสบายสะดวก ตัว 13 นิ้วเหมาะกับการใช้ดูหนัง ดูหนังวาดรูปหลายๆอย่างที่ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมา หรือว่าถือขึ้นมานานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดความเมื่อย ยิ่งเป็นผู้หญิงอะ แต่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างหนักสำหรับเรานะ นี่สำหรับเราคนเดียวนะคะ จากการที่เคยใช้งานมา เพราะว่าก่อนหน้านี้แจ๋วเคยเอามาเล่นเกม ROV เอามา stream แล้วตัวเนี้ยแม้เขาจะอยู่กับขาตั้งมันก็จะค่อนข้างใหญ่เทอะทะ แล้วก็ไม่ค่อยสมมือเราเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี้ยแจ๋วคิดว่าเอามาลองแล้วมันเหมาะกับมือเรา น้ำหนัก โอเค น้ำหนักเบา น้ำหนักแบบว่าพกพาได้สะดวกนะคะ ส่วนเรื่องการดูหนังต้องยกให้เขาเลย ตัวเนี้ยเหมือนพกทีวีไปด้วย เต็มตาเต็มจอสุดๆ ส่วนการวาดภาพหรืออะไรก็อย่างที่ดูคือขนาดจอเขาต่างกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะลงรายละเอียดได้ดีกว่า แต่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีก็คือมันห่างกันเหมือนจะไม่เยอะอะ แต่ก็เยอะอยู่นะ ถ้าเทียบกับทั้งความสูงความกว้างของเขาแล้วนะคะ โอเค ตัวนี้สามารถทำงานได้เหมือนกัน แล้วก็สะดวก เพราะว่ายังไงซะเขาก็จอใหญ่กว่าโทรศัพท์ แล้วแต่ว่าพกสะดวก ตัวนี้พกสะดวก โอเค ถ้าให้แจ๋วแนะนำสำหรับ คุณผู้หญิงหรือน้องๆผู้หญิงนะคะ ที่แบบว่าอยากจะได้ iPad ไปเรียนไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้โซเชียลได้เล่นได้ตัดต่อได้ราคาน่ารัก แต่คิดว่าตัวเนี้ยไปได้ เพราะว่าพกพาสะดวก ตัวเนี้ยถ้าหนูๆน้องๆอยากเอาไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าค่อนข้างใหญ่เลย พกยาก อาจจะเกิดการแตกหรือว่าพกพาไม่ค่อยสะดวกได้นะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับมืออาชีพหรือว่าคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านการวาดภาพตัดต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณแม่ คุณแม่ที่บ้านดูหนัง อยากดูหนังจอใหญ่ๆเต็มตาภาพสวยตัวนี้เลย แนะนำเลยค่ะ จอใหญ่สะใจมาก ก็มีความแตกต่างประมาณนี้ครับ เท่าที่แจ๋วรู้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จบการรีวิว บ๊ายบาย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งลิงกุ้งเก้งให้แจ๋วด้วยนะ